เอ๋ พรทิพย์ เปลี่ยนลุคใหม่กระชากวัย ทำเอาสามีหลงหนักมากขึ้น เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่ยิ่งสวยแซ่บขึ้นทุกวันสำหรับสาวเอ๋ พรทิพย์ในวัย 42 ปีภรรยาคนสวยของหนุ่มปอณัฐวุฒิที่ช่วงหลังมานี้เจ้าตัวหันมาดูแลรูปร่างออกกำลังกายอย่างหนัก จนกลับมามีหุ่นที่เป๊ะปังได้อีกครั้ง แถมสามียังออกอาการห่วงภรรยาเอามากๆด้วย โดยเอ๋ยังบอกด้วยว่าเอ๋ว่าเราก็ดูแลตัวเองด้วยเมื่อก่อนเราอาจจะดูแลตัวเองประมาณนึงแต่อาจจะยังไม่ดีพอแต่ตอนนี้ดูแลตัวเอง แล้วเขารู้สึกว่าเราดูดีขึ้นในสายตาเขาทุกๆวัน เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตมันเบิกบานสดใส ในชีวิตเขาเอ๋ว่ามันก็เป็นการเติมความรักให้เอ๋นะ รู้สึกว่าเขายังรักเราอยู่ เพราะเอ๋ก็กลัวว่าเขาจะเบื่อเอ๋เหมือนกัน การที่เขาทำแบบนี้ให้เรารู้ว่า เขายังโอเคกับเรา เขายังไม่ไปมีคนอื่น ส่วนเอ๋เองก็ดูแลพี่ป๋อทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน หรือต้องทาครีมตัวนี้นะดูแลทุกอย่างเลยค่ะ เอ๋อาจจะเป็นคนที่บอกรักเขามาอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นคนไม่ขี้หึงนะ อันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ถ้าแบบนั้นเขาจะอึดอัด ล่าสุดเอได้ออกมาอวดภาพความสวยเป๊ะอยู่บนรถ ไม่ว่าจะหันซ้ายหรือหันขวาก็ดูสวยทุกมุม จนทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับ ต่างอดที่จะเข้ามาชมความสวยของสาวเอไม่ได้ เป๊ะสุดๆเลยค่ะ สวยมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ